เก็บบานพี่น้อง แตกเลยบาน ฮะ ต้องใช้เวลาเนี่ยพี่น้อง พออีกแล้วจ้า ดอกได้บานนี่พี่น้อง ขึ้นขาพี่น้อง บานเขาเก็บบาน โอ้ย เป็นดอกงามเลย โงกเลยนี่ โงกเหลือง โอ้ย กำลังออกเลย แต่ว่าหัวมันหยุดไว้เด้อพี่น้องเอ้ย คอยเฮ็ดเอา อย่ามันถือดอกน้อยมันนะ ก็ได้ โอ้ย สีน้อยหลายแฮง ถึงไกลๆ ได้บาน มันที่เราเห็นมันปูก็ออก สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทุกๆ คนทั้งในประเทศและต่างประเทศ สวัสดีวันที่ 2 จ้ะพี่น้อง วันที่ 2 วันอังคารที่ 2 กรกฎาคม 2567 จ้ะพี่น้อง เอ้า มื้อนี้ก็มาแต่เช้ามืดจ้ะพี่น้อง มากับลูกสามคน พยากรณ์เราบ่ได้มา เรามีธุระแล้วจ้ะ พิกัดกับภูพระลานสูง อำเภอนาจ๋วย จังหวัดอุบลจ้ะพี่น้อง ไปลุ้นไปชมเบิ่งพี่น้อง ยายกรสิได้สิโชคสิหมานคือหมู่บ้านบ่เนาะจ้ะเนาะ ไป หัวขาวจ้ะ ใช่ค่ะ หาดอก หาดอก โอ้ พี่น้อง มาเก็บ ตัวนี้คนเหยียบพี่นี่ เหยียบเอาโลดเนาะ โอ้ แตกเลยบาด ฮะ ต้องใช้เวลาเนี่ยพี่น้อง ใช้เวลาเก็บไง เดี๋ยวพี่น้อง ขอไข่บานพี่น้องขอไข่ ฮะ คุณไปหาทางพุ่น หาหมองจะ ไปพุ่นเลย นี่อยู่ ไข่มัน ไข่ พี่น้องแค่แต่ไข่ พ่ออีกแล้วพี่น้อง กำลังถอดจากโบกเลย อีดอกนึง พออีกแล้ว อยู่ไกลๆทางไหนพี่น้องออกตื่นตื่นเหมือนกัน งามเลย เอาไข่เลยพี่น้อง แม่พี่น้อง มาพอเลยพี่น้องมาพอแล้วพุ่นนะ พุ่น ออกยายเลย นี่ดิ ดอกเห็ด ดอกงามๆพี่น้อง พุ่น พอได้เก็บอยู่พี่น้องพอได้เก็บอยู่ สองไข่ มาเก็บบาน เอาดอกที่ก่อน มีมองสีเลยดอกเห็ด งามแฮะ ดอกนี้แม่งกินบ่ได้
บ่เอาบ่
แม่งกิน เปื่อย ไข่หน่อยมันเกิด ไข่หน่อยมันก็มีกัน ที่เกิดอีกเลย มันไข่เดียวเนาะ มันไข่นึงจ้ะพี่น้อง สองดอกจ้ะพี่น้องหมวกขาว กำลังมื่นตา งามเลย ลง เอาตัวนี้ก่อน ปาดส้มที่สูตรมันก่อน อันเฮ็ดละโงกบ่พี่น้อง บ่มั่นใจปานใดเด้นี่ บ่แม่น
บ่แม่นเฮ็ดละงาก
เฮ็ดละโงกเด้อพี่น้องเอ้ย
ละงาก
คือแห้ง
ละงาก
นั่นละงากพี่น้องนั่น มันไม่เฮ็ดละโงกเด้อนี่ พี่น้องเอาไปกินนี่เบื่อตายนี่ โงกเหลืองจ้ะ ดอกน้อย โอ้ยดอกจิ้วแฮง อีกดอกนึง ดอกนี้เป็นดอกโงกขาวจ้ะ อยู่นำกันเลย เหลืองจ้ะ เหลืองอีกแล้วพี่น้อง ออกไม่เห็นอยู่อัน ดอกโงก เหลืองจ้ะพี่น้อง สองจูม จูมนึงโอ้จูมนี้แม่งกิน แม่งกินสิเบิดแล้วตอนนี้ เอาพอยีหน่อยตัวนี้
โอ้ยจะได้แล้วก็ล่างสิไปบ่
สิขึ้นพูดอันนี้บ่ โอ้ย แม่งกินเบิดเลยพี่น้องเอ้ย แม่งกินดอก สองดอกจ้ะ จ้า หมกขาวจ้ะ ดีเร็วดีเร็ว เอาพอแล้วพี่น้องพออีกแล้วพออีกแล้ว พออีกแล้ว นี่ สองดอก สองสาม สี่ห้าดอกพี่น้อง ห้าดอกหกดอกก็ไข่ นี่ พญาคอนก็บ่ได้มานำได้มื้อนี้พี่น้อง พี่น้องบัดมาเก็บบัด โอ้ยเป็น ดอกงามเลย มันเหลืออยู่ได้ไข่นั่น มีไข่มันอยู่ <laughs> นี่อยู่ไต่ก้อนหิน เบิด ดอกแบบใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง เอา ดอกเหลือง ดอกหนึ่งจ้ะ อองละดอก เอาเป็นโม ผึ้งขาวจ้ะ กำลังดอกตุปุนิมิเลย มีดอกหนึ่ง เอ้ย พี่น้องไข่เห็ดละโงกบัดนี้ ไข่หนึ่ง ช่องของทุกคน ห้อยคนเหยียบ โอ้ย คนเหยียบเปลี่ยนเปลี่ยนเลยพี่น้องเอ้ย ตายอยู่ยังเป็นดอกเก็บอยู่ <laughs> พวกนี้ล่ะ โอ้ย ไข่อยู่ยังมีเป็นดอกอยู่นะ เอาเห็นไข่จ้ะ โอ้เห็ดบดดินตัวนี้โอ้ตัวนี้ ดอกใหญ่ค่ะ ผึ้งแดงรังแตกจ้ะ เห็ดผึ้งแดงรังแตกจ้ะ เอาออกมาเป็นงามแนวนี้เนาะพี่น้อง <laughs> ต้องตีละ เป็นงามขึ้นนั่งกระติก น้องพอแล้วพอแล้ว ไข่ไข่ ไข่เลยบานพี่น้องเป็นก่อนเป็นก่อนเลยไข่อุ้ย เบิ่งแน่ล่ะพี่น้องละโงกเลยนี่ ละโงกเหลือง อุ้ยออกเป็นก่อนเลย โอ้ยเห็นเป็นดอกก็สีงามค่ะ นี่ล่ะดอกหน่อยมันเอาไว้เนาะตัวนี้เนาะ มันหน่อยแห้งกับหมูจักสิ ดอกหน่อยหน่อยแห้งกับหมูจักกินเด้ ทีเดียว เดี๋ยวก็ยังไม่ใส่อยู่นี่ ดอกมันหวาน นี่เด็ก สิได้ใช้ว่าแห้ง
เดี๋ยวตีนตีน
โอ้เหยียบเหยียบตัวนี้ ไข่บ่ใหญ่เด้อพี่น้อง มาบ่ทันเบิดเด้อพี่น้องมาบ่ทันเบิดเด้อ หาน้ำพะลาน มีไข่กำลังแตกก็มี จะเอาอีกอยู่เลยนี่ กำลังแตกก็มี ตกไว้ก็มันสูง มันแห้ง ฝนก็บ่ตกมาหลายมื้อแล้วพี่น้อง2-3 มื้อแล้ว งอกเหลืองจ้ะ พี่น้องสองไข่จ้ะ ออกในหินแห่ได้บ้านพี่น้อง สองจูม งอกเหลืองจ้ะพี่น้องสามดอก มุงบ่ใหญ่แต่ว่าได้เก็บดูอยู่พี่น้อง โอ้ย โอ้ย จักดอกอันนี้ 5 6 7 ดอก เอาเก็บดอกมาเก็บบัด หมู่หน่อยหนึ่ง พอได้เก็บอยู่ แต่ว่าหันหมู่บ่ใหญ่มื้อนี้ เก็บเรื่อยๆอยู่จ้ะ อุ้ย หมดแล้ว เอาปงไว้ก่อน หมด น้ำเติมจ้ะ เผิ้งเขาจ้ะ นี่เผิ้งเขาหัวยองจ้ะ ใส่ดอกหนึ่ง นี่เกาะกันทั้งนี้เลย นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย ดอกยังงามอยู่
สามดอก
ใส่ดอกหนึ่ง ใส่ โอ้พี่
นี่เด้
อยู่อ่ะ
นี่ นี่
ใส่ โอ้นี่ โอ้ โอ้ เห็นหอนดอกเห็ด โอ้ย นี่ดอกหนึ่งนี่ โอ้ย ดอกยังงามอยู่ตัวละ พุ่นน่ะ โอ้ย ดอกยังหนุ่มก็ยังมีอยู่จ้ะ โอ้ย แม่นบ่นี่ แม่นอยู่ตัวนี้ ออกสีแดงจ้ะพี่น้อง สีแดงก็ออกได้บาดนี้ คนก็หลายหลายพี่น้อง แตกสวดๆเลยมึง คนหลายแฮง ป่าแตกเลย โอ้ พี่เดี๋ยวดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ โอ้ เด็กขามสั่ง แดงขาลายจ้ะพี่น้อง มีดอกหนึ่ง โอ้ยแมงกิน ดอกเดียวก็แมงกินพี่น้องเลย เห็ดละโงกดอกใหญ่แฮง ดอกเดียวทนๆเลย โอ้ยกำลังได้เก็บพี่น้องเอ้ย เห็ดผึ้งขาน้องโยงจ้ะกำลังได้เก็บ ดอกงามแฮง ดอกนึงจ้ะ มาพี่น้อง กลุ่มนี้ล่ะเห็ดผึ้งแดงขาลาย กำลังออกเลย แต่ว่าหัวรุดไว้เด้อพี่น้องเอ้ย คอยเฮ็ดเอา อย่ามันถึงดอกน้อยมันนะ โอ้ย โอ้ยคนเหยียบ พุ่นน่ะ โอ้ย เดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ยเอาก้อนที่ได้มันขา พี่ ว่างเหยียบเลย ตัวเมียนตัว เอาไปก่อนเลย โอ้ยดีหน่อยหลายแฮง หัวบุดตะปานพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแห้งบ่ได้เด้อนี่ เฮ็ดแห้งหัวรุดโดด เฮ็ดอันนี้ หัวรุดไป หัวรุดไปเนี่ย
ระวัง
ปล่อยเฮ็ดเอายามเหยียบ ตัวนี้เอาไว้เนาะ นี่หน่อยแห้ง อุ้ยหัวรุดไว้เนี่ย ขนาดข้อเฮ็ดได้เด้นี่พี่น้องเอ้ย
เอาไว้
เอ้ยมันเอาไว้
เอาไว้ใช่ไหม
เอาไว้เอา ใส่ใส่มา อู้ดอกนี้งามครับ อ๋อพอละโงกจ้ะพี่น้อง ละโงกขาวอีกจ้ะพี่น้อง ดอกหน่อยมันเอาไป มันปูจ้ะ อู้ดอกงามแฮงเป็นนะ นี่จึงดอกงามค่ะแต่ พี่น้องพออีกแล้วจ้า ดอกด้วยบานนะพี่น้องขึ้นค้าแน่ล่ะ หมันคือเก่าจ้ะ อุ้ยขาเอาปอกบ่งามเอาออกไปเลย งง ขางามๆเลย ออกยาวจ้ะพี่น้อง นี่ไข่หน่อยก็มีตัวนี้ ยังไข่หน่อยก็ยังหึงอยู่สิเก็บหลายมืออยู่ดอกพี่น้อง เพราะว่ามีไข่เหลืออยู่นะ ฮะ
พอบ่
ใส่สิกลับบ้านให้พ่อเฮ็ดได้บ้านพี่น้องเอ้ยหมานหมาน ตาใหญ่เด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เอาขึ้นมาเลยบ่ ดอกงามๆเลย หมกเหลืองหมกเหลืองมึงที่ล่ะ ลูกเห็นเพิ่นให้แม่ทาย ดอกงามเลย
บ่
นี่ที่ล่ะ มีแบบใหญ่เลย เห็นพี่น้อง
โอ้ยขาแบบยาว
พูดน่ะ พูดแม่นเพิ่น เก็บบานพี่น้อง ละโงกออกหลายสีเด้อบาน ก็ได้เก็บอยู่ คนก็หลาย เฮ็ดก็ออกให้เก็บอยู่จ้ะพี่น้อง โอ้ทำไมเห็นละโงกขาวเต็มเครื่องกระตาจริง โอ้ตัวนี้บ่ได้บอกดอก มันออกงัด กับหางใหม่เลย เต็มตะกร้าพี่น้อง ดอกนี้มีออกดอกเดียวไม่มีหมู ถึงไกลๆได้บาน มันที่เราเห็นมันปลูกออกมันไง ออกเป็นหมูเลย อู้ นี่ก็สั่นพวกมือเลยพี่น้องเอ้ย
หูเขา
หมูเขาได้บาน ไปอีกก็
มันเหี่ยเอาเก็บไว้นี่
ใช่หรอ ใส่ อันนี้วะ นี่เข้าไป โอ้ โอเค ดอกน้อยๆเสียวเลย ที่เราพี่น้องขี่รถไกลทางมาก็มาเห็นเห็ดละโงก ต่างอยู่ขางทาง ฟังมาสรุปยอดเห็ดจ้ะ หมานคือเก่าจ้ะพี่น้องเต็มกับตาสองตาเลย ส่วนมากก็เป็นเห็ดละโงกเนาะจ้ะละโงกสีส้มสีเหลือง สีขาวจ้ะพี่น้องเห็ดเผืองก็ได้หลากหลายชนิดอยู่จ้ะพี่น้องหมานอยู่จ้ะ เอามื้อนี้ก็สิลาพี่และน้องกลับบ้านนะจ้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้ออื่นมาลุ้นกันต่อจ้ะพี่น้องเพราะว่า คนหลายหลายเลยพี่น้องเอ้ย คนหลายแห่งมื้อนี้ อำว่ามาแต่เช้าก็บ่ได้เก็บได้พี่น้องคนหลายเอ้า สิลากลับบ้านแล้วจ้าหวัดดีจ้า